เทสลาลำบากแล้ว หัวใจของรถเทสลาคือแบตเตอรี่ อี วี ไฟฟ้า หัวใจของแบตเตอรี่ก็คือแร่หายาก ถ้าหากว่าจีนระงับการจัดส่งจริง ๆ แล้วซัพพลายเออร์ของเทสลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในจีนนะครับ เทสลาลำบากแล้ว ถ้าหากว่าพูดถึงแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่หรูหราไฮโซมากที่สุดในโลกและคนไทยก็อยากจะเป็นเจ้าของคงจะหนีไม่พ้นเทสลาจากสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ต่อไปนี้เทสลากำลังจะลำบากเพราะสงครามการค้า หลังจากที่สหรัฐเนี่ยนะครับออกกฎหมาย Chips Act นู่นนี่นั่นกีดกันทางเทคโนโลยี จีนก็สวนกลับไปครับว่าจะไม่ส่งออกแร่ธาตุสำคัญ ซึ่งเป็นหัวใจต้นน้ำในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า รถไม่มีแบตเตอรี่ไฟฟ้า จะเป็นรถไฟฟ้าได้ยังไงล่ะครับ ทีนี้ต่อไปเทสลาก็จะลำบากละสิ เทคโนโลยีจีนก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร เอาอย่างนี้เปรียบเทียบกันนะครับ สหรัฐมีเทคโนโลยีไฮโซ ส่วนจีนนั้นมีวัตถุดิบ แล้วประเทศไทยล่ะครับ เรามีคนรอขับยังไงล่ะฮะ